ก่อนที่เริ่มต้นกันเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า Tiberian Sun ของผมเป็นแบบที่ได้รับการ modify มานะ เพื่อให้ตรงกับ lore รายการที่ถูกปรับจะอยู่ที่คำอธิบายด้านล่าง ส่วน Mammoth Tank สั้นๆคือผมเบียวเข้าใจตรงกันนะ Tiberian Sun คลาสสิก RTS ที่ขวัญใจวัยเด็ก เรียกว่าแทบไม่มีใครไม่ทันเกมนี้ ซึ่งหลังจากที่ผมผ่าน RTS มาอย่างโชกโชน วันนี้ผมมาที่นี่เพียงเพื่อภารกิจเดียวเลยก็คือการ break Tiberian Sun เป็น 2 ท่อนด้วย Abuse Gimmick Event Trigger ด้วยสารพัด cheat ที่จะคิดออก เอาให้เลิกจำไปเลยว่าเราจะเปลี่ยน Tiberian Sun นี้ให้กลายเป็น The Absolute Joke แบบที่ไม่มีใครจะคิดออกได้ ซึ่งถ้าหากวิดีโอนี้ได้รับกระแสตอบรับที่ดีก็เตรียมรอภาคต่อไปกันได้เลย มาเริ่มกันที่ภารกิจแรกกันเลย Reinforce Phoenix Base สำหรับงานแรกก็แค่งานปูพื้นฐานว่าเกมนี้มันเล่นยังไง แต่สิ่งที่เขาไม่ได้บอกเลยก็คือด้วย unit เริ่มต้นทั้งหมดที่ให้มานั้น มันเพียงพอที่เราจะเดินเข้าฐาน Nod ไปยิงและจบได้ง่ายๆเพียงไม่กี่นาทีแรก แต่ถ้าหากคิดว่านั่นมันไม่เพียงพอแล้วก็ทำไมนายถึงไม่ขายฐานบางส่วนทิ้งแล้วปั๊ม Rifleman เพิ่มล่ะ งานต่อไปของเราเลย Secure the Legion ในด่านนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนหลังจากนั่งดูOrca Transport บินไปรับลูกปืนฐานยิงจรวด SAM ของ Nod เราก็จะเริ่มสร้างฐานกัน เอาหุ่นวูล์ฟเวอรีน2ตัวไปจัดการฐาน SAM ข้างบน ส่วนทหารไปยิงฐาน SAM ที่สะพาน หลังจากที่เราสร้าง unit เต็มที่ซ่อมสะพานนี้ซะ ไม่ต้องเดินอ้อม ถึงเวลาของ cheat ของเรา ใช้ทหาร Destroyer ยืนที่ตรงนี้แล้วกด Attack ใส่ทำไมเนี่ยเหรอ เพราะนี่คือ Destroyer ระเบิดที่สามารถกลิ้งไประเบิดได้ไกลกว่าปกติ แทนที่จะเอาหน้าไปจุ่มกับป้อมเลเซอร์ การทำแบบนี้จะทำให้ปลอดภัย และยังดึงทหาร Nod ให้ออกมายิงกับเราด้วย ที่เหลือก็แค่ระเบิดให้หมด จะยึดฐานเพื่อความสนุกก็ได้ ในด่านนี้มีทรัพยากรจำกัด ถ้าเล่นไปนานๆอาจจะแพ้ได้ก็ระวังกันด้วย และเหมือนเดิม Destroyer ถ้ามันตาย มันก็จะระเบิดทำเพื่อนมันตายด้วย ในภารกิจที่ 3 ของเรา Capture the Train Station หลังจากที่เรายิงกับ Nod แล้วยึดฐานเรดาร์ฐานแรกแล้ว ให้เราเดินขึ้นมาด้านบนได้เลย ไม่ต้องสนใจฐานที่ 2 แล้วเดินมาที่ตำแหน่งตรงนี้ เกมจะเรียกกำลังเสริมเป็นหุ่นไททัน2ตัว ซึ่งถ้าเกิดเราทำลายโรงไฟฟ้า ด้วยหุ่นไททันณตำแหน่งตรงนี้ จะ trigger event ที่จะทำลายป้อมเลเซอร์หน้าฐาน ซึ่งถ้าเกิดเราเดินอ้อมไปตุ๋ยหลังฐานของ Nod ป้อมเลเซอร์นี้จะไม่ถูกทำลาย เชื่อผมเถอะ การบัตประตูหน้ามันง่ายและเร็วกว่า ถึงเวลาเล่นเกมระยะยาวกับภารกิจที่ 4 Secure the Crash Site แน่นอนว่างานนี้ไม่ยากอยู่แล้ว เริ่มต้นมาเอา unit ของเราระเบิดบ้านสองหลังนี้ทิ้งซะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยแถมลำบากเราด้วย พวก Nod จะชอบส่ง patrol และก็ Attack Wave มากองอยู่หลังบ้านเป็นประจำ และเรามักจะมองไม่เห็น แต่ถ้าไม่มีตึกก็ไม่มีปัญหา จากนั้นส่ง Rifleman มา10ตัวเข้าไปในเมือง จะเจอกับทหาร Nod อยู่ เมื่อเคลียร์เสร็จเอาหุ่นไททัน2ตัวไปยิงป้อมเลเซอร์ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้หุ่นไททันจะมีระยะยิงที่ไกลกว่าป้อมเลเซอร์ประมาณ 1-2 ช่อง เราจะเคลียร์ป้อมตรงนี้เพื่อที่เราจะได้เก็บแร่ฟ้าได้โดยง่าย ส่วนการบุกฐานสามารถทำได้โดย 3 ทาง ด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง การบุกเข้าไปด้านหลังจะทำให้ unit ของเราเดินไปตายทีละตัว เพราะงั้นเราจะซ่อมสะพานนี้เดินลงมาแล้วยิงเดินดินตรงนี้ ทางเข้าทางนี้มันจะดีกว่าการที่เราเดินเข้าทางด้านหน้าที่เสี่ยงสะพานหักและตกลงไปตาย ส่วนยานต่างดาวก็อยู่ข้างล่างไม่มีอะไร ภารกิจที่ 5 ของเรา Defend the Crash Site นี่อาจจะทำให้หลายๆคนหัวเสียกับระดับความยากแบบก้าวกระโดด แต่ไม่เป็นไร แล้วต้นมาเอาทุกอย่างวิ่งเข้าไปยิง Attack Bike อย่าให้ป้อมหน้าบ้านแตก ทันทีที่โรงไฟฟ้าและเรดาร์ถูกยิง ขายทิ้งทันที เราจะเหลือโรงไฟฟ้าอยู่หนึ่งหลัง ซึ่งด้วยสาเหตุบางประการ North จะไม่ยิง แต่ถ้าถูกยิงก็ restart เกมใหม่ จากนั้นทำการสร้าง medic มาประมาณ 5 ตัวกับทหารเยอะๆ จนกว่าตังค์จะหมด เอา Rifleman 5 ตัววางไว้ด้านหลังยานต่างดาว และหุ่นวูล์ฟเวอรีน 2 ตัววางไว้ข้างๆกับ barrack ส่ง medic ไปช่วยข้างล่างที่เหลือก็แค่กันประตูหน้า หลังจากยิงกับทหาร North ที่มาจากรถดำดินได้สำเร็จ ให้เอาทุกคนมากองกันอยู่ที่ประตูหน้าให้หมด ส่วนด้านล่างไม่ต้องไปยุ่งกับมัน unit มันเพียงพออยู่แล้ว ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์พิสดาร พวก North จะยิงอยู่ด้วยกันอยู่ 3 อย่างคือ 1 barrack 2 ทหารของเราและ 3 ป้อมปืน ในแต่ละ Attack Wave จะยิงต่างกัน ก็รับมือกันให้ถูก และเมื่อเห็นรถบรรทุกขนเงินมาอย่าเพิ่งยิง ปล่อยให้มันเดินเข้ามาหาเราก่อนแล้วค่อยยิงทิ้งเพื่อป้องกันไม่ให้เงินตกไปไกลเกินพอกำลังเสริมมาก็ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า ภารกิจที่ 6 Destroy the Radar Array ถ้าเรารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นตรงไหนมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เมื่อเราเดินมาถึงเนินตรงนี้ ให้เราส่ง Rifleman หนึ่งตัววิ่งเข้าไปและหักล่าง นี่จะ trigger event รถดำดินซึ่งทหารของ North นั้นจะมาล่าเรา และเราจะล่ากมันไปที่ทุ่งเทเบียนเพื่อที่เมื่อมันยิงเราตาย มันจะไปยิงหมากลายพันธุ์ต่อ นี่จะเป็นวิธีการการันตี trigger ให้ไอหมาเวรเนี่ยวิ่งไปทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าทำลายด่านหน้าเสร็จ เราจะเดินขึ้นมาด้านบน เอาทหารเดินนำทันทีที่เข้าใกล้เรดาร์จะมีรถดำดินส่งทหาร North ออกมา ซึ่งจะมีRocketeer ผสมอยู่ด้วย ส่วนวิธีทำลายให้เอาไททันยิง เพราะถ้าเกิดเราไปยิงรั้วเลเซอร์ มีโอกาสที่ North จะส่งกองทัพจากฐานหลักมายิงเราทำลายเสร็จ ถ้า unit เราบาดเจ็บ อย่าลืมมารับกล่องยาที่ตำแหน่งตรงนี้ และเนินตรงเนี่ย เราก็จะส่งผู้โชคดีอีกหนึ่งคนวิ่งไป trigger event รถดำดินต่อ เอาทหารของเรากวาดเหมือนเดิม และเอาหุ่นไททันเตรียมเดินขึ้นไปเวนโฮ แน่นอนว่าการเดินตรงๆ ตายแน่ๆ แต่สิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณเลยก็คือเส้นประสาทของเวนโฮนั้นไม่สามารถทำลายรถถังได้ ถ้ามันอยู่ที่ขอบ เราจะเอาหุ่นไททันยิงไต่ขอบไป และยิงต้นไม้ทิ้ง เดินเข้าไปยิงเรดาร์แล้วเอาหุ่นนั้นเดินออกมาทีละตัวเหมือนเดิม ทีนี้เราจะเดินกลับมาเอา Rifleman หนึ่งตัว วิ่งไปยิงรถบรรทุกเพื่อรอเก็บยา ส่วนตรงนี้จะมี Tick Tank อยู่ ให้เราเอาทหารเดินเข้าไปลากมันออกมายิงทีละคัน แล้วเราก็จะอาศัยระยะยิงที่ไกลกว่าของไททันในการยิงป้อมเลเซอร์ทิ้ง โดยปกติแล้วมันจะมีทางแยกไปพังโรงไฟฟ้าอยู่ แต่เราจะเดินอ้อมไปทำไมล่ะ ภารกิจที่ 7 ของเรา Rescue the Tartos หลังจากที่เราทำลายฐานเรดาร์จะเปิดทางให้เรานั้นไม่ต้องเดินเข้าฐานหลักของ North เริ่มต้นมายิงทหารศัตรูทิ้ง เอา Hijacker ไปปล้น Tick Tank หลังจากนั้นเราจะเดินมาตามทางจนถึงสะพาน ใช้อุปกรณ์ในการยิงคลังกระสุน Ghost Stalker ในการยิงทหารของ North และใช้ Tick Tank ค่อยๆยิงหอประภาคารและป้อมเลเซอร์ทิ้ง ถ้าหอประภาคารนั้นฉายแสงเห็น unit ของเราเกมจะนับถอยหลัง10นาทีทันที ยิงเสร็จเอา Tick Tank กลับไปจุดส่งตัว และเอา Ghost Stalker กับอุปกรณ์ในการช่วยเหลือ เมื่อเอาอุปกรณ์มายืนหน้าโรงพยาบาลทาทอสจะออกมา ทีนี้แล้วก็วิ่งหนีลูกเดียวไม่ต้องไปสู้ วิ่งไปที่จุดส่งตัว งานต่อไปก็จะเป็นของ GDI สร้างฐานตามระเบียบ แต่เราจะเดินขึ้นเดินตรงนี้ไปยิงรถแร่ นี่จะดึงให้ unit ส่วนใหญ่ของ North วิ่งออกมา ก่อนที่เราจะเดินไประเบิดหน้าบ้านและประตูหลังของฐาน North ภารกิจที่ 8 Destroy Vega Dam เริ่มต้นมาก็เดินตามทางพยายามอย่าให้เสีย unit เยอะ เราจะเอาไททันวางไว้แบบนี้ แล้วส่งไททันหนึ่งตัววิ่งนำไป นี่จะ trigger event รถถังพ่นไฟของ North ซึ่งจะทำให้มันวิ่งเข้ามาเผาหุ่นแทนที่จะมาเผาทหารของเรา ทีนี้ก็เดินตรงมาเรื่อยๆ เอาหุ่นบูเบอรีนยิง Rifleman ศัตรูทหารยิง Tick Tank แล้วก็ Rocketeer และต้องมี Destroyer เหลืออย่างน้อย 2 ตัว เพื่อที่เราจะได้เดินตำแหน่งตรงนี้และโยนระเบิดข้ามไป มันจะเป็นการเรียกให้ Rocketeer บางส่วนวิ่งเข้ามายิงกับเรา เพื่อที่เราจะได้เอาช่างเฝ้าสะพานได้ ทางนี้จะทำให้เราสามารถเดินไปตุ๋ยหลังฐานของ Nod ได้ ซึ่งถ้าเกิดไม่ทำก็โชคดีกับฝูง Cyborg ที่ผม buff damage มา 100%แล้วกัน แต่ตามปกติแล้วเนี่ยเราสามารถเคลียร์ได้อยู่แล้ว ทีนี้ก็แค่เดินหลบเนินเขามา แต่ถ้าเกิดเราเข้ามาทางด้านหลังฐานใช้ไททันในการยิงป้อมเลเซอร์ทั้งหมด 3 ป้อมให้หมด ยึดฐานมัน แล้วก็ด้วยเหตุผลบางประการเราให้เราสามารถสร้างปืนใหญ่ได้ก็อย่าลืมใช้มันด้วยล่ะ ระเบิดเขื่อนเสร็จได้เวลาเผาพีระมิดกับ Destroy the Vega Base ซึ่งถ้าเกิดเราไประเบิดเขื่อนมาก่อนหน้านี้ ฐานเวก้าจะไม่มีพลังงาน ซึ่งเราจะเอาบิวมัน เริ่มต้นมาให้เราสร้างฐานและรีบสร้าง Jump Jet Infantry มาประมาณสัก 5-10 ตัว รีบบินไปที่เกาะใหญ่ก่อนที่ฐานยิงจรวดแซมจะมีไฟ แล้วก็อย่าลืมโป๊กปืนใหญ่นี้ทิ้งด้วย บินมาที่ตำแหน่งโรงไฟฟ้าตรงนี้ เราจะมีเวลา 10 นาทีในการยิงโรงไฟฟ้านี้ทิ้งซะ ซึ่งโรงไฟฟ้านี้จะทำให้ฐานเวก้านั้นมีพลังงานรวมถึงป้อมแซม3ป้อมนี้ด้วย ซึ่งเมื่อเวลาหมดไฟฟ้ากลับมาฐานแซมทั้งหมดจะกลับมาทำงานยกเว้นแค่ 3 ป้อมนี้ นี่จะสร้าง safe zone ให้กับเราในการยิงทำลายฐานที่เหลือได้โดยง่าย ส่วนเรื่อง Attack Wave ที่มาจากฐานข้างล่างก็หักสะพานนี้ทิ้งซะ เวก้าก็จะทำลายคุณไม่ได้อีกแล้ว งานต่อไปที่ Capture the Hammer Face Base เกมใหญ่ นั่นหมายถึงชีสที่เยอะด้วย เริ่มต้นมานี่คือกล่องพยาบาล ก็เจ็บหนักเมื่อไหร่ก็ค่อยมารับเอา เดินไปยิง unit ของ Nod ไปพลางๆ ขึ้นเนินแล้วก็ลงเนินยิงป้อมเลเซอร์นี้ทิ้ง ส่วนเรดาร์ก็ช่างของมันทำลายเนินดินนี้ทิ้งแล้วก็ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าให้หมด พยายามอย่าให้Rocketeer ยิงสวนมาด้วย เสร็จปุ๊บก็เดินอ้อมมาที่ขอบขวาล่างสุด ยิงรถบรรทุกนี้ทิ้ง แล้วเอาช่างทิ้งไว้หนึ่งคน นี่คือกล่องพยาบาลที่เราจะใช้ในการชีตของเรา จากนั้นเราจะเดินไปยิงกับ patrol แต่ทันทีที่เราขึ้นบกปุ๊บเราจะวิ่ง4คูณ100เลี้ยวขวากระโดดลงน้ำให้เร็วที่สุด ส่วนค่ายย่อยก็ช่างของมันมันเสียเวลา เราเดินไปทำทางน้ำไปเรื่อยๆ เมื่อถึงฐานเราเอา hover mat ยิงรถ buggy 3คันนี้ทิ้ง แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคัน ระเบิดกำแพงนี้ทิ้ง และสั่งให้ช่างของเรายึดโรงไฟฟ้า และช่างตัวสุดท้ายให้วิ่งยึด con yard ไปเลย ถ้าหาก Nod จะยิงช่างของเราไม่ทันนี่เป็นจุดเริ่มต้นของชีตของเรา หลังจากที่เราสั่งแล้วให้เรากลับมาดูที่ช่างที่มุมขวาล่างที่เราทิ้งไว้ตอนต้นเกม ทันทีที่เรายึดฐานได้ให้เราเก็บยาทันที ยินดีด้วยรับท่านผู้การคุณก็จะได้รับฐานใหม่แกะกล่องพร้อมใช้งานทันที และก็อย่าลืมขาย Firestorm Generator นี้ทิ้งด้วยเพื่อเอาเงิน ที่เหลือก็แค่เคลียร์ฐานของ Nod ส่วนจะบุกก็ด่านหน้าของ Nod มันหนาเนาะเราจะขอนำเสนอตัว EMP Pulse Cannon ซึ่งถ้าเกิดเราวางมันที่ตำแหน่งตรงนี้ มันจะยิงถึงแนวหน้าของศัตรูทำให้เราบุกได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วนประตูหลังจริงๆก็มีนะ แต่ว่าเพราะมันอยู่ในระยะการยิงของปืนใหญ่ของ Nod แล้วถ้าเกิดเราฝืนข้ามสะพานไปสะพานก็จะหักก่อนเพราะนั้น ก็ ช่างหัวมันนะ และถ้าเกิดนั่นยังไม่หาพอใช่ไหม ระหว่างบุกอย่าลืมเก็บกล่องยา ที่อยู่ตรงสะพานตอนต้นเกมด้วยแล้วกัน ภารกิจที่ 11 นี่จะเป็นภารกิจที่จบเร็วกว่าที่เราคิดไว้ เรามีทางเลือกให้เยอะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินลงน้ำอ้อมไปตีหลังระเบิดหัวรถไฟทิ้ง หรือเดินเดินขึ้นมาบนเนินด้านซ้าย เดินลงเนินมาบัดประตูหน้าทุกๆอย่างที่มีหรือถ้าเกิดใครอยากจะลองตีฐานใหญ่ของน็อตใช่ไหมเราก็แค่ปล่อยให้ตัวรถไฟเขาวิ่งไปก่อนตอนที่เราจะเอา hover mat วิ่งไปทางน้ำแล้วก็ยิงหลังบ้านก็ได้เหมือนกันนะ เสร็จแล้วเราจะมีทางเลือกว่าเราจะทำลายอะไรช่วยเหลือตัวประกันระเบิดคลังเก็บสารเคมีหรือวิ่งเข้าไประเบิดฐานแม่งเลยแน่นอนแล้วว่าเราจะวิ่งเข้าไประเบิดฐานเลย นี่จะข้ามภารกิจที่ 12 13 14 โดยทันที แต่ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังทีหลังเนาะ เริ่มต้นมา destroy chemical plant ยิงเคลียร์ stealth tank รถ buggy และหาที่ตั้งฐาน เมื่อเราสร้างฐานมาได้สักระยะหนึ่ง เอาทหารของเราไปเฝ้าสะพานนี้ไว้ และส่ง Jump Jet Infantry วิ่งไปทำลายโรงเก็บสารเคมีทิ้ง และทิ้ง Engineer หนึ่งตัวไว้ตำแหน่งตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้ช่วยเหลือตัวประกัน เราจะไม่มีทหารกลายพันธุ์มาหนุนหลัง และถ้าเกิดเราไม่ได้ทำลายคลังเก็บสารเคมี เมื่อผ่านไปประมาณสัก 5-10 นาที จะมี MCV ของ Nod วิ่งมาจากขอบแผนที่ มาตั้งที่ตำแหน่งตรงนี้ ทันทีที่เห็นเอาช่างยึดมันซะ งานนี้จะต้องบริหารทรัพยากรกันหน่อยเพราะว่าเวลามีน้อย แต่เรามีแหล่งแร่ฟ้าอยู่ใกล้ๆ ซึ่งทำเงินให้เราได้อย่างไม่มีปัญหา หลังจากยึด MCV ของ Nod ได้เสร็จระเบิดคลังสารเคมีเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ได้แสดง ให้เห็นว่าใครเป็นเจ้าของปืนใหญ่ที่แท้จริง เราจะใช้ Nod Artillery ปั๊มมันออกมา ยิงมันให้หน้าแหกด้วย combo ปืนใหญ่ รถซ่อมและไททันไม่มีอะไรที่ Nod จะทำลายเราได้ และถ้านั่นยังไม่พอ เราจะยึดคลังเก็บจรวดนี้ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะยิงจรวดนะ แต่ว่าเราจะใช้มันในการตั้ง EMP Pulse Cannon ณตำแหน่งตรงนี้และยิงอัดบ้านมัน ซึ่งถ้าเกิดใครคิดว่าด่านหน้ามันหนานักก็ทำลายทางข้างล่างแล้วก็เหลือลืมใช้กันด้วย ส่วนถ้ากรณีทำลายโรงสารเคมีไม่ได้ใช่ไหมก็ตั้งป้อม RPG ไว้เป็นเป้าล่อ พวกน้องจะชอบยิงใส่ป้อม RPG SAM barrack โรงไฟฟ้าและโรงซ่อมด้วยสาเหตุบางประการ ก่อนที่เราจะไปต่อกันที่ภารกิจที่ 16 นะ เราจะย้อนกลับมาที่ภารกิจที่ 12 13 14 แล้วกันสำหรับใครที่ต้องการที่จะทำในภารกิจที่ 12 Rescue the Prisoner นี่น่าจะเป็นด่านที่ยากที่สุดที่ผมเคยเล่นมาจำได้ไหมว่าตอนช่วงต้นคลิปเนี่ย ผมบอกว่า Tiberian Sun ที่ผมเล่นนั้นเป็นแบบเวอร์ชันที่ modify มา ซึ่งใช่ Cyborg ที่ได้รับ buff damage 100%นั้นไม่ใช่เรื่องตลก แค่เพียง 3 ตัวก็เพียงพอที่จะยิงให้Ghost Striker ตายได้ ซึ่งเกมจะคอยส่ง Cyborg Patrol มาล่าเราตลอดทั้งเกม ซึ่งทางเดียวที่เราจะหยุดมันได้นั้นก็คือเราจะต้องจบเกมให้เร็วที่สุด เริ่มต้นมาให้เราไปรับคอมมานโดที่หลบอยู่ในบ้านซ่อมสะพานนี้ยึด APC เพื่อความปลอดภัยของ Hijacker เอง จากนั้นเดินขึ้นไปขอบบนสุดเท่าที่จะทำได้ พยายามให้ไททันช่วยยิง Cyborg Patrol ด้วย เมื่อถึงเขตเมืองให้เราเอาทหารของเราเดินนำเคลียร์ทิกแทงทหารพวกนี้ตายได้ไม่ต้องกลัว ถ้ารอดก็เดินตรงยาวไปเลย ซึ่งเราจะใช้ Patrol Attack Bike อ่ะมันเดินผ่านไปก่อน ก่อนที่เราจะเอาคอมมานโดวิ่งขึ้น APC และรีบโกยไปที่อีกด้านหนึ่งของเมือง จากนั้นเราจะเดินลงมาที่ข้างล่าง มาระเบิดประตูหน้าโดยใช้หุ่นไททันในการระเบิดสะพานนี้ทิ้ง ซึ่งนี่จะเป็นการหยุด Cyborg Patrol ที่เหลือก็แค่เคลียร์และก็กลับบ้านภารกิจที่ 13 Destroy the Chemical Supply งานนี้เราจะต้องเร็วกันหน่อย ถ้าเกิดเราได้ช่วยตัวประกันมา เราจะได้ทหารกลายพันธุ์มาเป็นกองหนุน เราจะเดินตามทางมาระเบิดโรงเก็บสารเคมีทิ้งซะ และหลบ vent hole ด้วย พยายามอย่าตายกันเยอะ ขึ้นมาตั้งฐานด้านบน และสร้างโรงแร่ให้มีรถแร่ประมาณ 3-4 คัน จากนั้นรีบเอา Jump Jet Infantry ประมาณสัก 5 ตัว บินขึ้นไปด้านบน อ้อมไปตีด้านหลัง เราจะเจอโรงเก็บสารเคมีอีก 2 โรงทำลายโรงนี้ทิ้งซะ ที่เหลือก็แค่โป๊กปืนใหญ่ด้วยเพื่อความง่าย และถ้าเกิดอยากจะให้ง่ายกว่านั้นนะซ่อมสะพานข้างหลัง มันจะเปิดทางให้เราเอา hover bat วิ่งไปยิงโรงไฟฟ้าได้ เคลียร์ฐานเสร็จและก่อนที่เราจะเคลียร์ฐานโดยสมบูรณ์ใช่ไหมอย่าลืมส่ง unit ของเราไปที่ซ้ายบนสุด เอาแท็กซี่มารับ Ghost Striker แล้วไปส่งเขาที่รถไฟด้วย ซึ่งนี่จะเป็นการปลดภารกิจที่ 14 ของเรา ภารกิจที่ 14 Mine the Power Grid หลังจากที่เรานั่งรถไฟชมวิวมา รถไฟของเราก็จะมาจอด แล้วก็ถูกยิง ทันทีที่เราลงมาจากรถไฟปุ๊บให้เราเอาทุกคนวิ่งขึ้นไปด้านบนสุด ไม่ต้องเสียเวลาสู้ แล้วก็ระวังอย่าให้ Ghost Striker ยิงพวกเดียวกันเองตายด้วย ที่เหลือก็แค่เดินตามทางระเบิดโรงไฟฟ้า แล้วก็โรงไฟฟ้า แล้วก็โรงไฟฟ้า แล้วก็เป็นการจบแล้วกันสำหรับในภารกิจที่ 15 ถ้าเกิดเราได้ช่วยตัวประกันมาทำลายคลังเก็บสารเคมีมา แล้วก็ทำลายโรงไฟฟ้ามา เราจะได้รับกองหนุนจากทหารกลายพันธุ์มา ไม่มีกำลังเสริม MCV มาจากด้านบน และเมื่อครบครึ่งชั่วโมงปุ๊บไฟฟ้าทั้งหมดที่จ่ายให้ด่านหน้าก็จะถูกดับลงทำให้เราบุกได้โดยง่าย งานต่อไปภารกิจที่ 16 กับการทำลายโรงงานผลิตเครื่องบินรบรุ่นใหม่แบนชี ตรงนี้เราจะแบ่งเป็น2ส่วนแล้วกันก็คือแบบ A แล้วก็ B ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใครทำทางไหน ซึ่งผมก็จะทำมันทั้ง2แบบเลย ในแบบ A แน่นอนว่าแผนที่ใหญ่นั่นหมายถึงชีสที่เยอะด้วย เราจะเริ่มต้นมาอยู่ที่ซ้ายบนสุด เดินลงมาข้างล่างเจอค่ายของ Nod สิ่งที่เราต้องการก็แค่รถ APC ขโมยมันซะ และก็อย่าทำลายฐานเรดาร์ขอร้องนะ ทีนี้เราจะมีทางเลือกอยู่ 2 ทาง ทางเลือกแรกเลย เราจะเดินตามทางลงด้านล่างดูสนามซ้อมที่แบนชีจะวิ่งเข้ามาระเบิดของ จากนั้นขึ้นไปสำรวจตามทางหาโรงผลิตจากบนเขา และใช่เพราะผม ไปปรับระยะยิงของ Obelisk มาเลยทำให้มันยิงถึงผมเนาะแต่ตามปกติมันจะยิงไม่ถึง เมื่อเราหาฐานโรงผลิตเจอแล้ว GDI จะส่งกองหนุนมาก็ระเบิดฐาน หรือทางเลือกที่ 2 เลย เราจะใช้รถ APC ดำดินไปโผล่อีกด้านหนึ่งยิงเดินดินตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ขึ้นไปด้านบนจะโผล่อยู่ที่หลังฐานของ Nod ซึ่งถ้าเกิดใครไม่กลัวตาย Ghost Striker สามารถระเบิดฐานส่วนใหญ่ของ Nod ได้ทั้งหมด ทีนี้หลังจากที่เราเจอโรงงานผลิตแล้ว เราจะได้รับกองหนุนจาก GDI แล้ว เราจะบุกยังไง เราจะใช้ hover mat ยิงไปยิงโรงไฟฟ้าจากเนินดิน หรือเราจะไปทางขอบ map ไปทางน้ำซ่อมสะพานตรงนี้บุกเข้าจากด้านข้าง หรือเราจะเอา carrier แบกสุดยอด unit อย่าง Mammoth Walker APC ที่มีแต่ช่าง แล้วก็ Mobile Sensor Radar Area ไปโผล่หลังฐานศัตรูยึดเรดาร์ที่ค่ายย่อยของ Nod ตอนเริ่มต้น ยึดลงรถถังของ Nod แล้วก็ใช่ตามนั้นเลยซื้อ Nod Artillery มาแล้วยิงใส่หน้ามันต่อไปก็จะเป็นแบบ B เราจะได้รับทีมคอมมานโดทีมเดิมเลย เริ่มต้นมาก็เอาทหารออกซ้ายมาตีเอารถ APC และขอร้องอย่าพังเรดาร์ด้วย จากนั้นเดินขึ้นบนมาผ่านเวโฮเราจะเดินข้ามมันส่วนเรื่อง NPC ก็ให้เขาดำเนินเอาแล้วกันนะ เดินซ้ายไปเรื่อยๆจนสุด map จากนั้นเดินลงล่างมาจะเจอกับกำแพงหิน ทีนี้ก็เอารถ APC พาคอมมานโดกลับมาที่ฐาน เวลาเราบุกฐานเนี่ยเราสามารถบุกได้ด้วยทางที่คอมมานโดเคยสำรวจไปแล้ว หรือเราจะไปทางน้ำด้วย hover mat หรือเราจะเทิงด้านข้างที่การป้องกันนั้นต่ำยึดลงถังแล้วก็เรดาร์ตอนแรกที่เราได้เตรียมไว้ ทีนี้ก็สร้าง Nod Artillery มาแล้วเอาปืนใหญ่นั้นยิงใส่หน้ามัน จบการทำลายฐานผลิต Banshee ซึ่งดูเหมือนว่า Kodiak ของเราจะติด Ion Storm เราจะต้องคุ้มกันมันแล้วก็จัดการกับ Nod ที่กำลังบุกเข้ามา นี่น่าจะเป็นด่านที่ปวดหัวที่สุดสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น เริ่มต้นมาให้เอาทหารทั้งหมดวิ่งไปยิง Tick Tank 2คันแรกที่กำลังเข้ามา ระหว่างนั้นก็สร้าง barrack โรงแร่และเอารถแร่ไปเก็บแร่ฟ้าที่ซ้ายบนสุด จากนั้นเอาทหารไปยิง Tick Tank 2คันที่กำลังเข้ามาจากด้านบน ส่วนหุ่นทั้งหมดให้วิ่งออกขวาไป จะมีปืนใหญ่ของ Nod ตั้งอยู่ ยิงมันทิ้งให้หมดและลงไปเคลียร์กับทหารบนแร่ ซึ่งถ้ากรณีไม่พอหรือเคลียร์ไม่ได้ใช้เงินที่มีสร้างหุ่นเพิ่มสัก2-3ตัวแล้วค่อยไปเคลียร์ โดยใช้เงินที่ได้จากแร่ฟ้าข้างบน ส่วนทหารหลังจากยิง Tick Tank 2คันที่กำลังวิ่งเข้ามาเสร็จ ให้วิ่งขึ้นไปบนเนิน Nod จะส่งปืนใหญ่มาอีก2คันมาตั้งตำแหน่งตรงนี้ ก็เอาฐานยิงมันและระวังโดนรถเหยียบด้วย เมื่อเคลียร์ปืนใหญ่เสร็จเราก็จะได้แหล่งแร่มา ก็ยินดีด้วยคุณได้ผ่านจุดที่ยากที่สุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแหล่งแร่ด้านขวานั้น Nod จะชอบส่งรถแร่มาเก็บอยู่บ่อยๆก็ยิงมันทิ้งซะ และถ้าเกิดแร่เราใกล้หมดใช่ไหมจะมีแหล่งแร่อยู่ด้านล่างของฐาน แล้วก็ขวาล่างสุดของ map ก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วย ส่วนจะบุกฐานนั้นง่ายมากก็แค่เดินขึ้นเนินไปยิงลูกไฟฟ้าทิ้งแล้วก็เดินลงมากวาดทุกอย่างให้หมด และเราก็มาถึงภารกิจที่ 18 Final Conflict กัน ภารกิจสุดท้ายนั่นหมายถึงชีสที่เยอะด้วย หลังจากที่เราทำลายฐานหน้าของ Nod ได้เสร็จ เราจะได้รับ MCV มาสร้างฐาน ซึ่งเราจะรีบขึ้น unit กันหน่อย แล้วก็อย่าลืมปูพื้นคอนกรีตด้วยเพื่อป้องกันแรงระเบิดจาก cluster missile เมื่อเราเล่นไปได้สักระยะหนึ่งพวก Nod จะทำการตั้งฐานยิงจรวดและนับถอยหลัง สิ่งที่เราทำเลยก็คือส่ง Jump Jet Infantry ไปชี้เป้า และเอา Orca Bomber ไปทิ้งระเบิดจากจุดอับของป้อมแซม ทีนี้เมื่อเราทำลายฐานยิงจรวดได้เสร็จแผนที่ก็จะขยายใหญ่ออก ซึ่งเราจะใช้ Hover Mat ในการบุกพีระมิดของเคนแทน เมื่อป้อมแซมที่เกาะถูกทำลายให้เราส่ง Jump Jet Infantry ไปยืนณตำแหน่งของป้อมแซม ซึ่งพวก Nod นั้นจะมีสคริปต์ในการสร้างฐานทุกอย่างคืนที่จนกว่า Con Yard จะพัง แต่ถ้าเกิดมี unit มาขวาง มันก็จะสร้างไม่ได้ ระหว่างนั้นเราก็จะส่งช่างแล้วก็ Mammoth Walker มาสมทบผ่านทาง Carry All และยึดทุกอย่างบนเกาะ ซึ่ง Nod จะสร้างฐานยิงจรวดมาใหม่ที่ฐานใหญ่ของมัน เราจะบุกเข้าไปโดยใช้ Hover Mat วิ่งไปทางน้ำยิงโรงไฟฟ้านี้ทิ้งก่อน และยึดทุกอย่าง และหลังจากที่ทำลายฐานยิงจรวดที่ 2 ได้เสร็จ ทีนี้ก็เหลือแค่ทำลายฐานยิงจรวดที่ 3 ซึ่งอยู่บนเกาะ เราก็จะใช้ cluster missile ที่เรายึดนั้น ส่งมันไป ที่เหลือเราก็แค่ปั๊มปืนใหญ่มาเยอะๆระเบิดทุกอย่าง ส่วนบนเกาะก็เอาแท็กซี่ระเบิด Mammoth Walker ไประเบิดทุกอย่างบนเกาะเสร็จ เราก็จะมาจัดการที่ฐานแรกของ Nod ด้วย cluster missile chemical missile ion cannon และเปลี่ยนภารกิจสุดท้ายให้กลายเป็น The Absolute Joke และอย่าลืมไปเอา Mammoth Tank ที่อยู่ที่ฐานเก่ามาเล่นด้วยล่ะ ก่อนที่เราจะมานั่งดูcutscene ที่เคนโดนแทงเป็นลูกชิ้น แล้วเราก็จบลงไปนะเนื้อเรื่องฝั่ง GDI นะ ซึ่งถ้าเกิดกระแสตอบรับดีได้ไหมก็จะมีภาคต่อของ Nod แล้วก็Firestorm ด้วย ก็ขอบคุณที่รับชมนะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่เฝ้าดูเป็นกำลังใจกันด้วยล่ะ